กระบะเลื่อนมังกรใหญ่กว่าควายมัดรวมกัน แต่ราคาวงเล็บน่าจะเป็นมิตรนะจ๊ะ รถกระบะจากจีนนับวันเริ่มจะมีความน่าสนใจขึ้นทุกวัน เพราะจากเดิมที่บริษัทรถเคยโฟกัส และนำรถกระบะขนาด light truck ในแบบที่ Toyota Hilux Revo เป็น มาเป็นมาตรฐานหรือ Benchmark ในการพัฒนารถกระบะน้ำหนักเบาของพวกเขา แต่ในพักหลังนี้ดูเหมือนว่าแนวคิดการพัฒนารถกระบะของพวกเขาจะเปลี่ยนไปแล้ว คือในตอนนี้ค่ายรถจีนหลายค่ายเริ่มนำ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หรือนำพวก Toyota Tundra กระบะ Full Size มาเป็นมาตรฐานในการพัฒนาไปเสียแล้ว เพราะบริษัทเหล่านี้ฉลาดนะครับ เขาแค่ย่อส่วนจากรถ Full Size แบรนด์ดังให้เล็กลงมา แทรกกลางระหว่าง Light Truck หรือรถกระบะแบบคนไทยยอดนิยม กับรถกระบะ Full Size สไตล์อเมริกันชอบ ก็กลายเป็นว่ารถกระบะก็จะใหญ่กว่า Light Truck ในบ้านเรา แต่ก็เล็กกว่า Full Size ในอเมริกานั่นเองครับล่าสุด Foton ก็ได้เปิดตัวภาพรถกระบะ ชื่ออ่านยากนะครับว่าดาจิ้งจัน จี ไนน์ แค่เห็นแวบแรกเลยก็บอกว่าเอ๊ะยังกับฝาแฝด Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor กันเลยทีเดียวล่ะ งานนี้ฝรั่งต้องมีร้อนๆหนาวๆกันบ้างล่ะ รถกระบะคันนี้มีฉายานามว่า The Big General หรือแม่ทัพใหญ่ เห็นแบบนี้แล้ว มีใครอยากจะบุกทัพทลายข้าศึกกันไหมล่ะครับ ความอลังการเวอร์วังนั้นไม่ได้มีแค่ขนาดตัวถังที่ใหญ่บิ๊กเบิ้ม แต่ทว่าพละกำลังของมันก็เรียกว่าสามารถฉุดช้างสารหรือชนสิ่งใดๆให้พังราบเป็นหน้ากลองได้เลย เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สี่ สูบ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร และ สองจุดห้า ลิตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แซด เอฟ แปด จังหวะ แน่นอนว่าจะต้องมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อให้เลือกอีกด้วย โดยว่ากันว่าเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนั้นให้กำลังมากถึง สองร้อยสามสิบแปด แรงม้ากันเลยทีเดียว สำหรับรายละเอียดทางเทคนิคนั้นยังไม่มีการระบุเพิ่มเติมนะครับ อ่า ซี พี Foton Thailand สนใจจะทำตลาดตัวนี้ไหมครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ